รอบๆแถวนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้ก็สวยงามเลยได้จะเดินบ้านเมืองสะอาดเรียบร้อยมากๆเลยกัญญาจะพาเพื่อนๆไปดูน้ำตกข้างหน้าแต่ว่าให้ดูรอบๆนะคะพื้นข้างหลังนะจะเด้อข้างล่างแล้วก็ข้างหลังข้างหน้าไม่ต้องดูนะคะเพื่อนๆดูหน้ากัญญาก็พอแล้วนะจะเด้อ พาเพื่อนๆจ๋าก็สูงอยู่นะก็ไม่กล้ากระโดดนะคะ ดู สวยมากๆจ้า ชื่นเย็นสดใสมากๆนะคะถูกใจกัญญาอีกแล้วนะคะ บรรยากาศดีเลยนะคะ เนี่ย สีเหลืองสวยมากคะสวยมากๆเลยจ้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆจ้า สวยมากๆมีสถานที่ท่องได้ชมวิวทิวทัศน์ชมแม่น้ำไปนะคะสวยงามจริงๆเห็นว่าอะไรยังไงเด้อจ้าไม่ต้องงงนะคะตามมาเลยตามมาโลดจ้า ก็พาเดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเจออะไรกัญญาก็ ภัยด้วยนะตึกใหม่ๆทั้งนั้นเลยเด้อจ้าเด้อเนาะวันนี้วันอากาศดีมากๆอากาศดีมากๆเลยเด้อจ้าเด้อไม่ต้องตกใจกัญญานะคะนี่คือหน้าชื่นเย็นสดใสมากๆนะคะถูกใจกัญญาอีกแล้วนะคะ บรรยากาศดีพูดถึงนะจะเด้อรู้แต่ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะเข้ากับบรรยากาศมากๆตึกสีเหลืองๆแล้วก็ดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> แม่น้ำสวยสดใสนะคะเพื่อนๆตามกัญญามาเลยได้จะเด้อจะตึกที่สำคัญสำคัญแล้วก็สวยมากๆนะคะตรงนี้จะเป็น แม่น้ำลงไปนะคะก็จะเป็นน้ำตกลงข้างล่างน้ำต่อภัยด้วยกัญญาเดินแล้วก็ถือกล้องกล้องหนักมากๆเลยนะคะเพื่อนจ๋า ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะในบ้านเมืองเขาจะมีลักษณะแบบนี้สีแบบนี้ตอนนี้นะคะ ก็ถนนโล่งนิดนึงนะคะเพื่อนๆจ๋าตามกัญญามาเลย ตามกัญญามาโลดนะจะเด้อว่ากัญญาจะพาไปดูอะไรที่ไหนตรงนี้สวยงามเลยทีเดียวกัญญาแบบว่าถ่ายให้ดูชัดๆไปเลยนะคะสวยงามขนาดไหนเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห สวยจริงเลยจ้าพระกัญญาจะพาไปเที่ยวอะไรที่ไหนนะคะตามมาโลดเด้อจ้าเด้อ ค่ะก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ เนาะก็เดินผ่านเข้าหรือจะเดินหรือว่าซื้อด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะยังไม่ทราบนะจ๊ะเด้อ ก็พาเพื่อนๆดูธรรมชาติบ้านเมืองต้นไม้ธรรมชาติสวยๆนะคะจะพาเพื่อนๆเดินไปไหนนะคะก็พาเลาะไปเด้อจ้ะเด้อสวยไหมคะเพื่อนๆดอกไม้เมื่อกี้แล้วก็จะเดินผ่านตรงที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้สูงๆเพื่อนๆจ๋าก็สูงอยู่นะก็ไม่กล้ากระโดดนะคะ ดู สวยมากๆจ้า ขอบคุณมากๆแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าโชคดีมีชัยบ๊ายบายจ้า ขออภัยด้วยกัญญาเดินแล้วก็ถือกล้องกล้องหนักมากๆเลยนะคะ เพื่อนจ๋า ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ในบ้านเมืองเขาจะมีลักษณะแบบนี้สีแบบนี้เมืองไหมคะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นตรงกลางเมืองนะคะ สวยงามมากๆ อีกมุมหนึ่งด้วยจ้ะเด้อ แม่น้ำตรงกลางนะคะเพื่อนๆเนาะสวยงามจริงๆมากๆเลยจ้า ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ กัญญาน่ากลัวมากเลยนะคะ ภาพนี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพราะความสวยงามของดอกไม้ก็อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย สีเหลืองสวยไหมคะสวยมากๆเลยจ้า จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆจ้า สวยมากๆ มีสถานที่ท่องเมืองไหมคะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นตรงกลางเมืองนะคะ สวยงามมากๆ อีกมุมหนึ่งด้วยจ้ะเด้อ แม่น้ำตรงกลางนะคะเพื่อนๆเนาะสวยงามจริงๆขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ โชคดีมีชัย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ นะคะ เนี่ย สีเหลืองสวยไหมคะสวยมากๆเลยจ้า จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆจ้า สวยมากๆ มีสถานที่วาดบนฝาผนังหรือภาพวาดต่างๆที่สำคัญเนาะก็มีนะคะ แต่กัญญายังไม่มีโอกาสพาเพื่อนๆไปดูด้วยจ้าเด้อสวยงามจริงๆ ก็พาเพื่อนๆเดินดู สายทางน้ำไหลจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ้าอะไรยังไงเด้อจ้าไม่ต้องงงนะคะ ตามมาเลยตามมาโลดจ้า ก็พาเดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเจออะไรกัญญาก็เนี่ย เรียกรางรถรางนะจ๊ะเด้อไม่ใช่รางรถไฟรถไฟจะเป็นรถแบบว่ายาวแล้วก็เดินทางไกลตรงนี้จะเป็นแค่เฉพาะ รถให้ดูรอบๆนะคะ พื้นข้างหลังนะจ๊ะเด้อข้างล่างแล้วก็ข้างหลัง ข้างหน้าไม่ต้องดูนะคะเพื่อนๆดูหน้ากัญญาก็พอแล้วนะจ๊ะเด้อ พาไม่ใช่เวลากัญญาคลิปยาวนานๆกัญญาจะใช้หน้าจริงหน้าสดเลยนะคะ ไม่มีแอปไม่มีอะไรเด้อจ้ะเด้อเนาะ ก็จะอยู่ในประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อเนาะกับสดค่ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ก็มีคำๆตลกๆบ้างนะจ๊ะเด้อเนาะตามกัญญามาเลยเด้อจ้ะเด้อผมสวยสวยเก๋มากเลยกัญญาวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคำห่วงใยนะคะ ก็มาส่งกำลังใจด้วยน้ำตกใสๆบ้านเมืองสวยๆแบบนี้นะคะ เข้าหรือจะเดินหรือว่าซื้อด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่ทราบนะจ๊ะเด้อ ก็พาเพื่อนๆดูธรรมชาติบ้านเมืองต้นไม้ธรรมชาติสวยๆนะคะไหนก็ จะเดินไปในเมืองค่ะเพื่อนๆจ๋าก็พาเพื่อนๆเดินรอบเมืองนิดนึงนะคะเนาะก็ผู้คนก็เยอะแยะอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะแต่กัญญา ทางเขาปิดนะคะเขาทำเขาซ่อมนะคะ ซ่อมทุกที่เลยซ่อมจะพาเพื่อนๆเดินไปไหนนะคะ ก็พาเลาะไปเด้อจ้ะเด้อ สวยไหมคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ สุขกายสุขใจนะคะทำสิ่งไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่าง เดินตามมาจากเพื่อนๆตามมาเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะเนี่ย สวยไหมสวยไหม อ้าวกัญญาคิดว่ากัญญากัญญาจะลงแล้วเพื่อนๆจ๋าก็สูงอยู่นะก็ไม่กล้ากระโดดนะคะ ดู สวยมากๆจ้า ขออภัยด้วยกัญญาเดินแล้วก็ถือกล้องกล้องหนักมากๆเลยนะคะเพื่อนจ๋า ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะในบ้านเมืองเขาจะมีลักษณะแบบนี้สีแบบนี้มากๆเลยนะคะที่นี่เนาะ สวยมากๆตรงนี้จะเป็นมหาลัยนะคะเพื่อนๆนะคะมหาลัยติดแม่น้ำสวยงามมากๆเลยทีเดียวจ้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ถนนโล่งนิดนึงนะคะเพื่อนๆจ๋าตามกัญญามาเลย ตามกัญญามาโลดนะจะเด้อว่ากัญญาจะพาไปดูอะไรที่ไหนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอบคุณมากๆบ้านเมืองสวยจริงๆวิวทิวทัศน์ไม่ต้องถามถึงค่ะให้ภาพบรรยายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยมากๆดูน้ำตกนะคะคือบูรณะค่ะบูรณะจ้าจำได้แล้วตามกัญญามาเลยได้จ้าเด้อว่ากัญญาจะพาไปที่ไหนอะไรอย่างไรที่ไหนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคำห่วงใยนะคะก็มาส่งกำลังใจด้วยน้ำตกใสๆบ้านเมืองสวยๆแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะมีสีเหลืองนะคะเพื่อนๆนี่คือโบสถ์นะจ๊ะเด้อโบสถ์อีกโบสถ์หนึ่งเนาะอันนี้อยู่ตรงก็ยังมีจ้าเนาะพอเวลาเขาทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวกัญญาพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มุมสวยๆลงเป็นบันไดลงขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคำห่วงใยนะคะก็มาส่งกำลังใจด้วยน้ำตกใสๆบ้านเมืองสวยๆแบบนี้นะคะ ตามกัญญามาเลยได้จะเด้อจะตึกที่สำคัญสำคัญแล้วก็สวยมากๆนะคะตรงนี้จะเป็น แม่น้ำลงไปนะคะก็จะเป็นน้ำตกลงข้างล่างน้ำเราจะลงจะจบแล้วยังไม่จบค่ะเพื่อนๆกัญญา ก็ดูต่อนะคะเพื่อนๆจะดูต่อแล้วจะเด้อใกล้แล้วนะคะรู้แต่ว่าสวยงามมากๆน้ำตกนะคะตกค่ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ก็มีคำๆตลกๆบ้างนะจ๊ะเด้อเนาะตามกัญญามาเลยได้จ้ะเด้อผมสวยสวยเก๋มากเลยกัญญาวันนี้นะคะ ก็ดอกไม้เมื่อกี้แล้วก็จะเดินผ่านตรงที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้สูงๆไปด้วยนะตึกใหม่ๆทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะเด้อเนาะวันนี้วันอากาศดีมากๆอากาศดีมากๆเลยเด้อจ้ะเด้อไม่ต้องตกใจกันยานะคะนี่คือหน้าพูดถึงนะจ๊ะเด้อรู้แต่ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะเข้ากับบรรยากาศมากๆตึกสีเหลืองๆแล้วก็ดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ แม่น้ำสวยสดใสนะคะเพื่อนๆภัยด้วยนะตึกใหม่ๆทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะเด้อเนาะวันนี้วันอากาศดีมากๆอากาศดีมากๆเลยเด้อจ้ะเด้อไม่ต้องตกใจกันยานะคะนี่คือหน้าที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอบคุณมากๆบ้านเมืองสวยจริงๆวิวทิวทัศน์ไม่ต้องถามถึงค่ะให้ภาพบรรยายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยมากๆดูน้ำตกใหญ่มากๆแต่ตรงนั้นที่กัญญาจะพาเพื่อนๆไปชมเขาปิดกั้นนะคะเขากำลังบูรณะอยู่ด้วยจ้ะเด้อก็พาไปไม่ได้นะคะไม่เป็นไรวันข้างหน้าขออภัยด้วยกัญญาเดินแล้วก็ถือกล้องกล้องหนักมากๆเลยนะคะเพื่อนจ๋า ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะในบ้านเมืองเขาจะมีลักษณะแบบนี้สีแบบนี้เมืองไหมคะเพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นตรงกลางเมืองนะคะสวยงามมากๆอีกมุมหนึ่งด้วยจ้ะเด้อ แม่น้ำตรงกลางนะคะเพื่อนๆเนาะสวยงามจริงๆได้เห็นดอกไม้นะคะไม่ต้องไปโฟกัสที่รูปกัญญานะคะไปโฟกัสที่ดอกไม้เลยจ้ะเด้อตลกมากๆเลยนะคะเหมือนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ให้ดูรอบๆนะคะพื้นข้างหลังนะจ๊ะเด้อข้างล่างแล้วก็ข้างหลังข้างหน้าไม่ต้องดูนะคะเพื่อนๆดูหน้ากัญญาก็พอแล้วนะจ๊ะเด้อ พาก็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  ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เดินมา